สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเพลิดเพลินกับการสร้างวิดีโอด้วย Veo 3 ซึ่งถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะเริ่มมีปัญหาว่าเราสร้างได้แค่วันละ3คลิปของฟรีนะครับ เราสร้างได้วันละ3คลิป ทีนี้ถ้าเราสร้างต้องลองผิดลองถูกเสียเวลา ผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมา เวลาเราเจนภาพจะได้สนุกได้ทั้ง3วิดีโอนะครับ แต่ก็ถ้าไม่ได้ก็ต้องทำใจเนาะก็ต้องพยายามเพราะของฟรีอยู่นะครับ นี้มาดูกันนะว่าที่ผมทำนั้นผมจะต้องทำอย่างไรนะครับ ตอนแรกผมทำเป็นVeo 2 ของ Gemini ไอ้ของ Google AI Studio เนาะ อันนี้ผมทดลองเอา prompt ลงไปให้ Google อันนี้คือเขาก็ทำแต่แบบว่าคือพูดไม่มีเสียงแล้วนี่ Veo 2 โดยใช้ Google AI Studio สร้างนะครับ นี้ตัวที่ 2 อันนี้ก็เหมือนกันก็ใช้อันเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราเอาไปประกอบโดยที่ไม่ต้องมีเสียงพูดหรือใช้เสียงพูดต่างหากแต่ก็จะมีซับไตเติลอยู่นะ ตัวที่ 3 ที่ผมใช้ Veo 2 นะครับของ Google AI Studio โอเค อันนี้ก็ลองทำดูโอเคนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ Veo 3 เนาะเรามาดูกันครับ Veo 3 เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหน้าจอก่อน ผมก็ไปหาตัว Gemini เนาะตัวนี้นะครับที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ เราทำมาได้หลายคลิปละ อันนี้มาดู prompt แรกนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น 2.5 Flash เนาะ prompt แรกช่วยเขียน prompt นะครับสำหรับสร้างวิดีโอใน Veo 3 นะ โดยเป็นนักเรียนหญิงอาชีวศึกษาใส่ชุดนักศึกษาอายุ 20 ปีกำลังพิมพ์คอมพิวเตอร์กราฟิก แล้วมีผู้หญิงสวยฉลาดและมืออาชีพสวมใส่สูทนะเสื้อยืดสีขาวมีข้อความว่าครูซีและพูดว่ามาเรียนกับครูซีนะได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆโดยบรรยากาศเป็น ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ที่ดูดี และใส่ละเอียดอื่นๆเป็นการถ่ายภาพตัดต่อทีมงานไม่ใช่ไม่ต้องมีซับไตเติลและแคปชั่นในวิดีโอ แล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าผลออกมาเป็นอย่างไร หลังจากที่ gen ครั้งที่ 1 ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ หลังจากที่ gen ครั้งที่ 1 ออกมาแล้วผมก็เพจ แต่เดี๋ยวดูนะครับ มันจะเกิดเขาบอกว่าถ้า gen วิดีโอในโทรศัพท์พอ gen เสร็จจะไม่ได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวผมลอง มันจะมีปุ่มฟังเสียงนี้เราเปิดดูนะครับ ได้ยินเสียงพิมพ์ดีด
Come learn with Crew C. Learn new technologies.
แต่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
Come learn with Crew C. Learn new technologies.
นะครับ เดี๋ยวผมหยุดก่อน โอเค ผมหยุดตัวนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมสังเกตว่า เราสังเกตว่าผมใส่บอกว่าให้พูดว่าอย่างนี้นะบางทีเขาก็อ่านมาเป็นภาษา อังกฤษให้นะครับโอเคแต่ซับไตเติลอะไรไม่มีละเนาะ นี้เรามาดูอันที่สองนะครับอันที่สองที่ผมเขียนผมก็ปรับใหม่ เพราะมันเป็นเสียงภาษาอังกฤษไว้ผมก็บอกว่าช่วยเขียนอันนี้เหมือนเดิมหมดนะ มีข้อความว่าครูซี ที่เสื้อ แล้วก็เติมคำว่าพูดเป็นภาษาไทยว่าแบบนี้ด้วยนะครับตอนนี้เลยเพิ่มคำว่าพูดภาษาไทย ว่ามาเรียนครูซีนะครับเดี๋ยวเราก็ดูบางทีก็ทำได้นะแต่ครั้งนี้ทำได้เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องกันไว้ทุกอันเลยเพื่อไม่เสียเครดิตเสียตัว สร้างวิดีโอฟรีไปเนาะ ผมก็เลื่อนมา ก็จะได้แบบนี้ก็จะได้อันนี้อันที่สอง นะครับ อันที่สองเพิ่มคำว่าให้พูดภาษาไทยว่านะ เพลดู ใช่ไหม เดี๋ยวผมเปิดเสียงนะครับ แต่เสื้อถูกเนาะเสื้อครูซีถูกนะครับผมเปิดเสียง เห็นไหมแต่ไม่มีเสียงครับ นักเรียนว่าทักทายนะโอ้ดีจังเลย AI เขาจัดให้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องเขียน นะเห็นไหมว่าสวัสดีแต่ไม่ได้ยินเสียง ก็ต้องมาแก้อีกเป็นรอบที่3สำหรับวันนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมหยุดตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมที่3ที่แก้อีกนะครับ ผมก็บอกว่าให้ช่วยพร้อมนี้ ครูซีโดยบรรยากาศผมก็เอาและพูดเป็นภาษาไทยไว้ตอนท้าย พอรูปภาพและพูดภาษาไทย มาเรียนกับครูซีได้เรียนและรู้เทคโนโลยีใหม่เอาไว้ตอนท้ายเลย แล้วก็เขียนห้ามมีสคริปต์หรือคำบรรยายในวิดีโอปากต้องขยับตรงกับสคริปต์ที่กำหนดให้ ก็เพิ่มอันนี้ไปเดี๋ยวดูผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ถ้าไม่ได้ก็พรุ่งนี้ละนะครับ ผมเพดูนะ ผมเปิดเสียงนะครับ
เรียนกับครูซี เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ
ได้ยินเสียงพิมพ์คอมพิวเตอร์สุดยอด
มาเรียนกับครูซี เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ
เสียงพูดชัดเจนอีกรอบหนึ่ง
มาเรียนกับครูซี เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ
คือปกติเนี่ยเราเปิดในโทรศัพท์จะไม่ได้ยินเสียง ใช่ไหม เวลาเราดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องเท่านั้นถึงจะเปิดแบบมีเสียงได้แต่ในนี้สามารถที่จะเปิดมีเสียง ทดสอบได้เลยว่าใช้ได้หรือไม่พอใช้ได้ปุ๊บเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ อันนี้เป็นเทคนิคเนาะเพื่อที่เราจะได้สร้างวิดีโอให้คุ้มกับ ของฟรีคุ้มกับของฟรีเนาะนะครับโอเคเนาะเอาแบบว่าเราต้องช่วยกันนะครับช่วยกันดูที่ว่ามันต้องแก้ไขไงทำยังไงถึงจะได้วิดีโอออกมาที่ดีที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็พอดาวน์โหลดเสร็จไว้เนาะผมก็ดาวน์โหลดเสร็จไว้ผมก็ลองมาลองตัวนี้นะครับ สาม ในภาพเต็ม
มาเรียนกับครูซี เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ
นะ ผมชอบตรงที่มีเสียงพิมพ์คอมพิวเตอร์ด้วยนะเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกใช่ไหมครับแล้วเสียงครูก็ชัดเจน ถูกต้อง
มาเรียนกับครูซี เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ
โอเคนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่อง AI ใหม่ๆและดูเทคนิคต่างๆที่เราจะช่วยกันให้การพัฒนาทางด้าน เทคโนโลยีหรือทางด้าน AI เนี่ย ให้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันไว้นะครับสวัสดีครับ